สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับ NadchadaTravel ค่ะ และวันนี้นะคะใหม่ก็พาเพื่อนๆมาที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง ซึ่งคาเฟ่แห่งนี้นะคะ มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นจากคาเฟ่อื่นๆ ตรงที่ว่าคาเฟ่แห่งนี้นะคะ เป็นคาเฟ่ขนมไทยค่ะ ซึ่งมีขนมไทยหลากหลายเมนู คาเฟ่ที่ใหม่แนะนำเพื่อนๆในวันนี้จะเป็นที่ไหนนั้น เดี๋ยวตามใหม่เข้าไปดูด้วยกันเลยค่ะ
และคาเฟ่ที่ไมค์พาเพื่อนๆมาในวันนี้นะคะ ก็คือ Homshouse หรือบ้านของหอมขนมไทยค่ะ คาเฟ่แห่งนี้นะคะจะอยู่ที่บางแสนล่างซอยเดียวกันกับร้านอาหารจรินนะคะ ตั้ง จี พี เอส ว่า Homshouse จี พี เอส ก็พามาถึงร้านเลยค่ะ ร้านนะคะตกแต่งได้อย่างสวยงามลงตัว เป็นการผสมผสานกันระหว่างความเป็นไทยและความเป็นโมเดิร์น ที่คาเฟ่แห่งนี้นะคะจะมีขนมไทยหลากหลายชนิดให้เราได้เลือกรับประทาน ซึ่งขนมไทยของที่นี่นะคะจะจัดแต่งอย่างสวยงามวิจิตรบรรจงมากๆเลยล่ะค่ะ
ขนมต้มอัญชันไข่แมงดานี่มันเป็นไส้อะไร
อ่า
อัญชันไข่แมงดา
อัญชันไข่แมงดาจะเป็นขนมน้ำดอกไม้ค่ะข้างบนจะเป็นกะทิแล้วก็ข้างบนอีกจะเป็นทองหยอดจิ๋วค่ะ
อ๋อโอเค ลองเซตนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะเป็นพันไหมเซตสอง
หอมคะนึงหมายสองนะคะ ชิ้นนี้นะคะ ขนมนี้ก็จะเป็นขนมต้มนะ ขนมต้มนะคะ รสชาตินะคะ หวานละมุนค่ะ ไม่หวานไป ชิ้นนี้นะคะ สัมปนี ขนมชิ้นนี้ไม่ไม่เคยได้ยินชื่อนี้ที่ไหนนะคะ ไม่เคยเห็น หอมหวานแล้วก็มันมากเลยค่ะ ส่วน ชิ้นนี้นะคะเพื่อนๆ ก็คือ อัญชันไข่แมงดาค่ะ ลองชิมนะคะ ว่ามันเป็นแบบคล้ายๆขนมคล้ายๆขนมชั้นนะ รสชาติดีแล้วก็อร่อยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ มีอีก เมนูนี้ก็จะเป็นพวกขนมเขาเรียกว่าข้าวเหนียวข้าวเหนียวหน้าหน้าปลานะคะ แล้วก็เป็นข้าวเหนียวหน้าสังขยาค่ะ เป็นเมนูใหม่ของที่ร้านหอมเฮาส์นะคะ อืมอร่อย ข้าวเหนียวเขานุ่มมากอะ ที่ร้านหอมเฮาส์นะคะ ขนมไทยของทางร้านนะคะ จะมีรสชาติหวานมันแล้วก็ ไม่หวานจนเกินไป คือว่ามีเอกลักษณ์ของขนมไทยก็คือมีความหอมหวานมันนะคะ แต่ความหวานของขนมของที่นี่นะคะ จะไม่หวานจนเกินไป คือไม่หวานจนเลี่ยนเราสามารถรับประทานได้ โดยที่ว่าไม่รู้สึกว่าแสบคอนะคะ คือดีเลยอะค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูกาแฟค่ะ ก็คือกินรีสะดุ้งโหยงค่ะ อร่อยเลยค่ะ หวานมัน เมนูนี้นะคะก็คือ มาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นหอมซ่อนเปรี้ยวค่ะ เป็นเสาวรสโซดานะคะ อร่อยมาก
ทางร้านนะคะก็จะมีผนังกระจกใสนะคะ ที่เวลาเรามองออกไปแล้วเราก็จะเห็นสวนสวยอยู่ด้านนอกด้วยค่ะ และเรานะคะก็สามารถออกไปเดินชมสวนสวยกันได้ด้วยค่ะ โดยเดินออกที่ด้านหลังร้านบริเวณนี้นะคะ
ทางร้านนะคะก็ยังมีในส่วนของ outdoor ที่จัดเป็นสวนสวยด้วยค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินชมเลยนะคะ ซึ่งสวนของทางร้านนะคะ ก็จัดได้สวยงามแล้วก็ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ แมทช์กับขนาดพื้นที่ของทางร้านนะคะ สวยงามแล้วก็ลงตัวค่ะ
เพื่อนๆก็สามารถออกมาเดินเล่น ถ่ายรูปสวยๆ หรือจะออกมานั่งดื่มเครื่องดื่ม ทานขนมกันในสวนได้ด้วยนะคะ ซึ่งในสวนนี้นะคะ เขาก็จะมีละอองน้ำพ่นออกมาเป็นระยะระยะ ให้เราได้เย็นสบายสดชื่นตลอดเวลาค่ะ
ในสวนนะคะก็จะมีที่นั่งสำหรับใครที่อยากจะออกมานั่งชมแบบ บรรยากาศแบบ feel outdoor ก็สามารถมานั่งในสวนแล้วก็มีพวกดอกไม้นานาพันธุ์เลยนะคะ เป็นสวนที่ให้ความรู้สึกที่ร่มรื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับที่ Homshouse นะคะ
ก็จะมีมุมสวยๆนะคะ ให้เราได้ถ่ายรูปเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆนะคะได้มาเที่ยวแถวบางแสนนะคะไมค์ก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้แวะมาที่คาเฟ่แห่งนี้นะคะ ก็คือหอม House หรือบ้านของหอมคาเฟ่ค่ะ เพราะที่นี่นะคะนอกจากจะมีการตกแต่งร้านในสไตล์ที่น่ารักมีสวนสวยแล้วนะคะ ก็ยังมีขนมไทยหลากหลายเซตไว้คอยบริการเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้เลือกลองสั่งมารับประทานดูนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะไมค์ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ vlog หน้านะคะ ยังไงไมค์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับทุกการแจ้งเตือนจากไมค์ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย